JOYVILLE Kindergarten เป็นสถานรับเลี้ยงเด็กที่แสนโด่งดัง ผู้คนในเมืองต่างนำลูกหลานมาฝากเลี้ยงเป็นจำนวนมาก ด้วยความพร้อมทางด้านสถานที่ และบรรยากาศที่ชวนให้เด็กๆสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับเครื่องเล่นสวนสนุก เกม และเหล่าบรรดามัสคอตที่แสนน่ารักและชวนหลงใหล เป็นสถานที่ที่มอบความสุขให้กับเด็กๆ บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนาน แต่แล้วความสุขเหล่านั้นก็หายวับไปกับตา เมื่อวันหนึ่ง หนังสือพิมพ์ต่างพากันลงข่าวเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้ พ่อแม่ผู้ปกครองที่ไปรอรับเด็กๆกลับบ้านเหมือนเช่นทุกวัน ต่างก็ต้องรู้สึกประหลาดใจ เมื่อไปถึงหน้าประตู แต่ไม่สามารถเข้าไปรับลูกๆได้เหมือนเช่นเคย มันถูกล็อกเอาไว้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุและเข้าไปตรวจสอบทันที พวกเขาบุกเข้าไปใน JOYVILLE แล้วก็ได้พบว่าสถานที่ที่เคยเต็มไปด้วยสีสันและความสวยงาม บัดนี้มันเงียบเหงา มันถูกทิ้งร้างว่างเปล่า ไม่มีเด็กๆ หรือแม้แต่พนักงานสักคน ทุกอย่างเป็นปริศนาที่ดำมืดไม่ทราบสาเหตุ เจ้าหน้าที่ค้นไปทั่วบริเวณจนพบกับแฮร์ริสันแวนเดอร์บิลผู้สร้างสถานรับเลี้ยงเด็กแห่งนี้ เขาอยู่ที่นั่นในลักษณะท่าทางที่มีอาการแปลกๆ ไม่ยอมพูดจาใดๆ สุดท้ายจึงถูกตำรวจจับในข้อหาปล่อยปละละเลย ทำให้เด็กๆและเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใน JOYVILLE หายตัวไป แล้วเรื่องราวการไขปริศนาลี้ลับใน JOYVILLE ก็ได้เริ่มต้นขึ้น เราได้เข้ามาพิสูจน์ความจริง และตามหาตัวเด็กๆที่หายไปในสถานที่แห่งนี้ เมื่อเราเดินทางมาถึงก็ได้พบว่าสถานที่แห่งนี้มันต้องเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่รุนแรงอย่างแน่นอน มีสภาพร่องรอยสถานที่เสียหายหลายจุด บางแห่งเต็มไปด้วยคราบเลือดและร่องรอยการต่อสู้ กล้องบันทึกวิดีโอตัวหนึ่งตกอยู่ในสถานที่เกิดเหตุ มันเปิดเผยให้เห็นว่าก่อนหน้านี้มีบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวได้ทำร้ายผู้คนจนเสียชีวิต กล้องตัวนั้นได้แอบถ่ายสถานการณ์ความวุ่นวายเอาไว้ แต่น่าเสียดายที่ไม่ได้มีภาพตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น เราได้เห็นเพียงเงาของมัน ซึ่งดูใหญ่โตและน่ากลัว ภายในชั้นใต้ดินยังมีกล้องวิดีโออีกตัวหนึ่งที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ ลักษณะการถ่ายเป็นไปอย่างเร่งรีบ เขากำลังหนีบางสิ่งบางอย่างอยู่ และคิดว่าตัวเขาเองคงไม่สามารถเอาชีวิตรอดไปจากที่นี่ได้ จึงอัดคลิปเพื่อบอกลาและช่วยเหลือคนที่รอดชีวิต เขาแนะนำให้ใช้หุ่นตุ๊กตาหมีเท็ดดี้แบร์เป็นเครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานร่วมกับสถานที่แห่งนี้ ตุ๊กตาตัวนั้นได้รับการฝังชิปคอมพิวเตอร์เข้าไป เพื่อเป็นอุปกรณ์สารพัดประโยชน์ สามารถใช้แทนคีย์การ์ดเพื่อเปิดประตู หรือใช้เป็นอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมต่างๆ ภายในสถานที่เลี้ยงเด็กแห่งนี้ เมื่อเราสามารถทำการเปิดประตูเข้ามาส่วนต้อนรับทางด้านหน้าและเปิดระบบไฟได้สำเร็จ ระบบอัตโนมัติต่างๆก็เริ่มทำงานขึ้น มีเสียงบรรยายออกมาทางลำโพง เป็นคำทักทายต้อนรับ สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับสู่ JOYVILLE ผมชื่อไฮดิสันแวนเดอร์วิล ณ ที่แห่งนี้เราเชื่อว่าเราเด็กๆจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ สนุกกับการผจญภัย ได้รับความประทับใจ และความทรงจำที่ไม่รู้ลืม ที่แห่งนี้พวกเราคัดสรรไว้ให้ทุกคน คุณจะได้รับประสบการณ์ที่ไม่มีใครเหมือน สถานที่สุดแสนพิเศษที่จะจุดประกายแห่งความสุขให้กับเราเด็กๆทุกคน เรามีตุ๊กตาที่สุดแสนมหัศจรรย์ที่จะทำให้เด็กๆมีชีวิตชีวา เราสร้างตุ๊กตาที่จะนำพาทุกคนไปสู่โลกแห่งจินตนาการไม่รู้จบ และได้รับความสุขอันเปี่ยมล้น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ปกครองที่กำลังตามหาประสบการณ์อันเหลือเชื่อให้กับเราเด็กๆ หรือตามหาใครก็ตามที่สามารถปกป้องลูกๆของคุณได้ ไม่ต้องตามหาที่อื่น เพราะมีที่ JOYVILLE แล้ว มาร่วมกับเรา แล้วมาขีดเขียนประสบการณ์และความทรงจำที่นี่ จงสนุกและมาตามหาความสุขอันน่าเหลือเชื่อไปด้วยกัน ในสถานที่แห่งนั้นเต็มไปด้วยสีสันที่สดใส เครื่องเล่นมากมาย มีส่วนของเกมต่างๆเหมือนสวนสนุก มีบ้านบอล สไลเดอร์ และสนามเด็กเล่นที่สมบูรณ์แบบ แต่ในตอนนี้มันไม่น่าชวนให้อยากเล่นเลย บรรยากาศมันชวนให้วังเวง และน่าขนลุกมากกว่า เครื่องเล่นต่างๆ ถูกออกแบบให้เป็นเกม puzzle ไขปริศนา ที่ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบๆตัว แต่ในตอนนี้รู้สึกว่ามันจะถูกเปลี่ยนแปลงไป จากเกมไขปริศนา มันได้กลายเป็นเครื่องสังหารไปเสียแล้ว มีเกมอยู่เกมหนึ่งที่เราต้องเล่นฝึกจดจำสี มันถูกออกแบบมาให้เด็กๆ เรียนรู้เรื่องสีต่างๆจากสายรุ้ง หากเราสามารถจดจำสีทั้งเจ็ดได้ ก็จะทำให้ประตูเปิดออกไปยังด่านต่อไป ในสถานการณ์ปกติ มันน่าจะเป็นเกมที่สร้างสรรค์และสนุกสำหรับเด็กๆอย่างมาก แต่ในตอนนี้มันเป็นเกมที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิต เกมเริ่มต้นด้วยการเลือกสีให้ตรงกับสีทั้งเจ็ดของสายรุ้งทีละสี โดยต้องเลือกสีที่ปรากฏบนดอกทานตะวัน ซึ่งมีหนอนยักษ์เฝ้าอยู่ หากเราทำถูกต้อง มันก็จะยิ้มอย่างอารมณ์ดี แต่หากเลือกผิดชีวิตก็เปลี่ยน เจ้าหนอนยักษ์จะยืดคอพร้อมกับอ้าปากกว้าง และงับหัวเราด้วยขมเขี้ยวอันแหลมยาวทันที การเดินอย่างไม่รู้ทิศทางทำให้เราเกิดหลง และเผลอเดินตกลงไปในชั้นใต้ดินที่เต็มไปด้วยท่อและความมืดมิด ในนั้นมีหนอนหลากสีคอยซ่อนตัวแอบมองเราอยู่ตรงจุดนั้นจุดนี้ตลอดเวลา แล้วเส้นทางก็นำพาเราให้ไปพบกับเส้นทางอันลึกลับที่ไปโผล่ยังอีกสถานที่หนึ่ง มันเป็นส่วนของสวนสนุกบ้านบอลที่เต็มไปด้วยบรรยากาศเปลี่ยวเหงา เราถูกบางสิ่งบางอย่างล่อลวงให้ลงไปติดกับดัก บริเวณบันไดทางขึ้น มีลูกบอลหลากสีกลิ้งลงมา ดึงดูดความสนใจ มันยั่วยวนให้เราตามบอลสีเหล่านั้นขึ้นไปจนถึงขั้นบนสุดของบันได แล้วเจ้าตัวการร้ายก็โผล่เข้ามา แบบไม่ทันให้ระวังตัว มันกระโดดและวิ่งเข้าใส่เรายังไม่ฟังเสียง มันคือวูลี่บุลลี่ สัตว์ประหลาดร่างสีเหลือง ที่บอกไม่ถูกว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ มันมีขนปุกปุยสมกับชื่อวูลลี่ ร่างของมันใหญ่โต แต่กลับมีความคล่องแคล่วในการเคลื่อนไหว องค์ประกอบของร่างกายของมันก็พิลึกพิลั่น แต่มันมีแต่ลำตัวที่ใหญ่ผิดสัดส่วน ช่วงแขนยาวจรดพื้น ส่วนขาเล็กนิดเดียว มันไม่มีหัว มองเห็นแค่ปากของมันอยู่กลางลำตัว ปากของมันเป็นสีแดงสดกว้างใหญ่ มีเขี้ยวสีขาวเรียงรายแหลมคม และที่โดดเด่นที่สุดก็คงเป็นส่วนของดวงตาของมัน ที่อยู่ผิดที่ผิดทาง อย่างที่ไม่มีสัตว์ตัวไหนเหมือน ดวงตากลมโตของมันทั้งสองลูก อยู่ในปากของมันนั่นเอง ในภาวะปกติ ความประหลาดของร่างกายของมันคงจะชวนให้น่าขบขัน แต่ในตอนนี้มันคือสัตว์ร้ายที่กำลังหิว และวิ่งเข้าจู่โจมเราอย่างไม่ลดละ ทางเดียวที่ทำได้ในตอนนี้ คือวิ่งหนีให้สุดชีวิต ทางออกอันจำกัดก็บีบให้เราต้องวิ่งลงไปยังทางแคบๆ ทรุดโทรมที่ถล่มเสียหาย เป้าหมายของเราคือลิฟต์ก่อสร้างที่อยู่ในชั้นนั้น ภายหลังจากวิ่งหนีจนสุดชีวิตและเอาตัวรอดขึ้นลิฟต์มาได้อย่างเฉียดฉิว ยังไม่ทันได้หายเหนื่อย ตุ๊กตาหมีที่ใช้เป็นอุปกรณ์ในการพาลิฟต์ขึ้น ก็แบตเตอรี่หมดลงไปเสียก่อน เปิดโอกาสให้เจ้าวูลลี่บุลลี่ตามมา มันกระโจนใส่ลิฟต์และฉุดรั้งอย่างแรง น้ำหนักตัวของมันก็หน่วงให้ลิฟต์นั้นตกลงไปสู่เบื้องล่างอย่างรวดเร็ว จมหายไปในความมืด และนี่ก็คือเรื่องราวของ JOYVILLE ยังมีเรื่องราวที่ตื่นเต้นอีกมากมาย โปรดติดตามต่อเร็วๆนี้ เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย